ถ้าพูดถึงอวกาศเราก็ต้องคิดว่า เอ้ย มันต้องไกลตัวมากแน่ๆเลย ต้องแบบ โอ้ย ออกนอกโลก
สำหรับหนูแล้วมันก็ก็ใกล้ตัวแล้วก็เข้าใจยากเหมือนกัน เพราะว่าหนูก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้แต่หนูก็ชอบ
เริ่มจากการที่คุณครูส่งให้หนูดูค่ะว่าสนใจจะทำกิจกรรมนี้ไหมทำนิทรรศการเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หนูก็เลยลองไปถามเพื่อนๆดูค่ะว่า
กิจกรรมนี้น่าสนใจนะ ลองทำไหมได้จัดนิทรรศการเองเลยนะ งั้นก็ทำสักครั้งแล้วกัน
ผมต้องสืบเนื่องไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเป็นตัวแทนไปแข่งโครงงานสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ซึ่งเราได้ใช้ภาพถ่ายดาวเทียมเข้ามาเกี่ยวข้องในการทำโครงงานนี้ เราได้ไปค้นคว้าในเพจ GISTDA ครับ และเราได้เห็นโครงการ Space Classroom Challenge ครับ ผมกับเพื่อนๆปรึกษากันและสนใจเข้าร่วมโครงการนี้ครับ อนาคตผมอยากเป็นเกี่ยวกับวิศวกรหุ่นยนต์ไฟฟ้า และในดาวเทียมครับจะมีแผงวงจร มีโซลาร์เซลล์อาจจะได้ข้อมูลไม่มากนักหรือมาก ซึ่งเอาไปใช้ในอนาคตได้ครับ
มีแต่ทำชุดรีไซเคิลอะไรภายในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากลองทำงานร่วมกับคนอื่นๆในชั้นด้วยอะค่ะ
ก็ลองค้นดูว่า เอ้ย GISTDA จัดอะใหญ่มากเลยนะ จัดสวยมากเลย ก็เดี๋ยวว่าอยากลองเป็นตัวแทนไปจัดอยู่นั่นบ้าง
ของหนูมีส่วนร่วมในการออกแบบห้องอ่าเมตาเวิร์สแล้วก็มีช่วยออกแบบนิทรรศการเกือบทั้งหมดด้วยค่ะ
ออกความคิดเห็นเกี่ยวกับมุมมองของคนที่สามที่เข้ามาในนิทรรศการค่ะ จะรู้สึกยังไงคะกับห้องต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ
ผมเป็นคนออกแบบโมเดลสามมิติของดาวเทียม ออกแบบโฮโลแกรมของดาวเทียมครับ คืออยากให้น้องๆครับเห็นส่วนประกอบของดาวเทียมว่าตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คืออะไร สามารถทำอะไรได้บ้างครับ
หนูรับผิดชอบฝ่ายออกแบบค่ะ ก็คือออกแบบโมเดลทำของจริงเป็น ทรี ดี โมเดลนี้เราจะห้อยอยู่จุดที่สาม ก็คือเป็นโมเดลสัมผัสได้จริงเลยค่ะ
จะได้ส่งเสริมนักเรียนเนี่ยให้เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของภูมิสารสนเทศ แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีด้านอวกาศด้วยค่ะ
พี่ๆ GISTDA ภูมิภาคได้มาจัดอบรมให้กับนักเรียนด้วย เด็กๆ จึงมีความสนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมใน challenge นี้ค่ะ
ส่วนตัวของผมชอบห้องที่สามครับ ห้องที่สามจะมีโดรน มีสื่อความรู้กว่าจะมาเป็นทีออสแล้วก็โครงงานของผมครับ แล้วก็เมตาเวิร์สครับ
หนูชอบห้องที่หนึ่งค่ะ ห้องโฮโลแกรม หนูรู้สึกว่ามันเท่มากแบบว่ามันเป็นภาพขึ้นมาได้แบบเท่ค่ะ
ส่วนตัวหนูชอบตรงโลกมากที่สุดค่ะ เพราะว่ามันเป็นโมเดลแบบสเกลที่ใหญ่มาก แล้วแบบคนเข้ามาน่าจะชอบค่ะ
หนูก็ชอบเป็นโมเดลค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่หนูทำเองกับมือเลย ตั้งแต่ออกแบบหาวัสดุอุปกรณ์
หนูชอบดาวสีดำที่ตัวเองทำมากเลยค่ะ มันจะมีลายหนึ่งที่เหมือนงู
เทคโนโลยีอวกาศ ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ง่ายครับ ในส่วนประกอบของดาวเทียมอะครับ ในปัจจุบันอะครับเราสามารถจับต้องได้ อย่างเช่นแผงวงจรโซลาร์เซลล์ครับ
เข้าใจยากเหมือนกัน เพราะว่าหนูก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้แต่หนูก็ชอบ
คำว่าเทคโนโลยีอวกาศที่เขาพูดถึงก็แค่อยู่ใกล้ตัวในมือถือแค่นี้เองเลย แต่ว่าเราแค่ไม่ได้สังเกต
แล้วก็มีนำเสนอตามทีวี เราสามารถเรียนรู้ได้ทั่วไปเลย แค่เราไม่ได้สังเกตแค่นั้นเองค่ะ
เพราะว่าผมอยากเป็นวิศวกรหุ่นยนต์ วิศวกรไฟฟ้า ก็อาจจะแบบมีการเรียนเพิ่มเกี่ยวกับระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ครับ
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเจอของจริง ๆ ที่ทาง GISTDA เขาได้ประกอบเอง
ไม่ได้แค่มีแค่ต่างประเทศที่แบบว่าทำได้ คนไทยเราก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ
เราพยายามถ่ายทอดความรู้ให้น้องๆทุกๆคนเลยครับ
เขาให้ความสนใจแบบมาก ๆ ที่จะมารับความรู้จากเราค่ะ
เป็นวันที่เหนื่อยและเหนื่อยมากๆ แล้วยิ่งพอรู้ว่า เอ้ยกิจกรรมจะจบลงแล้ว แล้วรู้สึกว่าจะไม่ได้เจอเพื่อนอีกแล้ว จะไม่ทำกิจกรรมร่วมกันแล้ว ก็รู้สึกเศร้านิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เก็บความสุขก่อนหน้านี้มาเยอะแล้ว
การที่มีดาวเทียมไปอยู่นอกโลกแล้วหันมามองเราตลอดเวลาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นมอนิเตอร์ที่จะทำให้เราเนี่ยรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของโลกได้ดี มันสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้
ก็เป็นกิจกรรมที่ดีเราก็น่าจะขยายให้เด็กๆที่อยู่ตามชุมชนเล็กๆได้เข้ามามีส่วนร่วมได้มาเผยแพร่ให้เขาได้เข้าถึงได้มากขึ้น